แล้วตอนนี้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับในช่วงนี้นะหมดเขตกลางเดือนหน้าเนี่ยได้ 2.997 ปี ปกติดอกเบี้ย 4-5 บาทนะครับตอนนี้ดอกเบี้ยถูกมากๆนะถ้าใครสนใจนะคันนี้นะครับ ฟรีดาวน์ได้นะครับถูกกว่าป้ายแดง 200,000 กว่านะครับ ที่รถมือสองรถสวย PCC CAR ราชพฤกษ์นะวันนี้มาอยู่กระบะสายทำมาหากินแต่ว่าแต่งมาให้ครบแล้วนะเป็นแต่งไว้ทำมาหากินนะครับไม่ได้แต่งแบบซิ่งนะครับถ้าใครหากระบะแบบหัวเดียวอยู่นะแล้วมีเขาเรียกตู้ทึบมาด้วยเนี่ยแนะนำเลยแล้วบอกราคาพิเศษมากตอนนี้เป็น2คัน2สไตล์เป็นแบรนด์หลักทั้งคู่นะจะมี Toyota Revo กับ Isuzu นะครับเป็น 1.9 นะตัว Spark นะครับเป็นหัวเดียวหมดเลย Isuzu จะได้ออโต้ตัวนี้จะได้ manual นะแล้วแต่ชอบนะครับเครื่อง 2.4 กับเครื่อง 1.9 บอกเลยอัตราการกินน้ำมันพอๆกันไม่ต่างกันเยอะนะครับผมเดี๋ยวมาให้ดูคันนี้ก่อนเป็น Isuzu นะครับตัวนี้เป็นหัวเดียวออโต้นะครับตัวนี้เลยราคาป้ายแดงนี่นะอยู่ 600,000 กว่านะเราขายไม่แพงเราขายอยู่ 400,000 กลางๆเท่านั้นนะ 470,000 เท่านั้นนะครับผมแล้วบอกเลยได้เกียร์ออโต้ด้วยจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์กันไปเลยรถปี 21 ไมล์แค่ 60,000 เท่านั้นนะแล้วตอนนี้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับในช่วงนี้นะหมดเขตกลางเดือนหน้าเนี่ยได้ 2.997 ปี ปกติดอกเบี้ย 4-5 บาทนะครับตอนนี้ดอกเบี้ยถูกมากๆนะแล้วมาดูสภาพรถนี่ตัวนี้ได้ยางโยโกฮาม่าไปเลยได้แม็กเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ติดเพลาร้อยครบแล้วเป็นตัว Spark นะครับสีบรอนซ์เงินสวยๆอย่างนี้เลยมีคิ้วกันสาดเรียบร้อยตู้ทึบนี่ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับนี่มาแกะให้ดูเลยตัวนี้ข้างในภายในจะเป็นสีดำอย่างนี้นะสวยๆอย่างนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับบอกเลยว่าถ้าใครแบบว่าหารถใช้งานเนี่ยตัวนี้แนะนำเลยเพราะไมล์น้อยมากแล้วรถปีใหม่ดอกเบี้ยถูกกว่านี้ประหยัดแบบ ค่าผ่อนจากเดิมอ่ะสมมุติว่าผ่อนจากเดิมเนี่ยต้องเพิ่มอีกประมาณ100,000ตอนนี้ดอกเบี้ย 2.9 ใช่ไหมประหยัดไป100,000เพราะดอกเบี้ยปกติจะอยู่ 4.99 หายไป2 บาทถือว่าประหยัดมากๆนะครับคุ้มมากๆถ้าออกรถตอนนี้นะ แล้วนี่ดูรถใหม่แค่ไหนโอ้โหเหนียวมากยาง เม็ดอาร์คนี่รูยังกลมคมอย่างนี้เลยนะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนรับประกันในสัญญาถ้าเจอเอามาคืนได้เลยนะครับข้างหลังนี่ได้ยางเป็นยางมิชลินแล้วนะครับมีพาวร้อยเรียบร้อยนะ ขนหนักได้เป็นตันเลยแล้วแต่เราเลยนี่แล้วนี่ตู้ทึบอย่างที่บอกเอาไปติดเขาเรียกนะ Lazada Shopee ขนของทำงานได้เลยนะไม่ต้องเอาไปติดเพิ่มแล้วได้แถมไปด้วยนะครับหรือถ้าใครไม่เอาถอดออกได้แล้วแต่นะครับอันนี้ นี่ดูตู้ดิโอ้โหใหม่ๆอย่างนี้เลยได้แอร์ไปด้วยใช้งานได้ปกติหมดนะครับผมพื้นกระบะเดิมนะเป็นพื้นกระบะแบบใหม่ๆอย่างนี้เลยนะครับยังไม่ค่อยได้ขนอะไรมากมายเลยนะครับสติกเกอร์ DDI กับ Isuzu D-Max อยู่ครบนะครับผม ตัวนี้นะครับ จัดไฟแนนซ์เป็นฟรีดาวน์ต่างจังหวัดถ้าอยากเอารถเขาเรียกนะไปขนของทำธุรกิจส่วนตัวก็ออกได้มีไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านบริการส่งรถได้ฟรีด้วยนะครับดูรอบคันกันไปเลย ได้แม็กทั้ง4ล้อเลยนะครับ ข้างหลังก็เราจะล้อใหญ่กว่านะเพราะว่าต้องเอาไว้บรรทุกถูกไหมทำล้อใหญ่มาให้แล้วนะครับได้คิ้วกันสาดทั้ง2ด้านนะครับเบาะสีดำนะเกียร์ออโต้ขับง่ายๆนะครับในเมืองก็ยิ่งใช้งานง่ายเพราะว่าไม่ต้องเข้าเกียร์นะเกียร์ manual นะครับผม นี่ใหม่มากนะครับคันนี้นะครับรอบคันไม่มีริ้วรอยเลยถ้าใครสนใจนะคันนี้นะครับ ฟรีดาวน์ได้นะครับ ถูกกว่าป้ายแดง 200,000 กว่านะครับ ไม่ต้องเขาเรียกนะไม่ต้องใช้เงินออกรถเอาไปทำอาชีพได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง Toyota Revo 2.4 นะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.4 นะครับ ถ้าใครชอบแบรนด์นี้แบรนด์ Toyota นะ สายประหยัด ซ่อมถูกแถมมันถูกก็ต้องเป็นสายนี้เลยนะครับ สายทำมาหากินโดยแท้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ได้ยาง Bridgestone กับยางมิชลินเรียบร้อยเหมือนกัน ข้างหลังเราทำมาให้หมดแล้ว ติดเพลาลงเพลาลอยเรียบร้อยให้หมดแล้วนะครับผม นี่เปิดดูภายใน ข้างในก็เป็นสีดำอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ได้เป็นสีดำอย่างนี้นะ แต่ตัวนี้จะเป็นเกียร์ manual นะสำหรับใครที่ชอบอารมณ์การขับขี่ที่แบบว่าเข้าเกียร์แล้วแรงกว่า manual จะได้ตอบโจทย์เรื่องนี้นะครับขับถ้าต่างจังหวัดอยู่แล้วไม่น่ามีปัญหาขับสบายๆนะครับ ตัวนี้รถปี 20 ไมล์90,000ฟรีดาวน์ได้เหมือนกันจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ดอกเบี้ย 2.99 7 ปี ไม่มีเครดิตก็ได้ 2.99 นะครับ ขอให้มีอาชีพทำงานแค่นั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นเริ่มทำงาน 6 เดือน หรือว่าจะเป็นค้าขายออนไลน์ หรือขนของหรือทำธุรกิจส่วนตัวออกได้ทุกอาชีพ ขอไม่ติดเครดิตแค่นั้นนะครับผมนี่ โหยางเหนียวมากเห็นปะเม็ดอาร์คยังรูกลมคมกริบอย่างนี้เลยนะครับตู้ทึบก็ใหม่ๆสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผมนี่ได้ตู้อย่างนี้ไปเลยนะครับ ตาโลโก้โตโยต้าไฮลักซ์รีโวอยู่ครบนะครับนี่มีเขาเรียกนะมีตู้ทึบให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อยากได้รถกระบะไปใช้งานจริงๆขนของจริงต้องออกตอนนี้เท่านั้น เพราะว่ากลางเดือนหน้าไม่มีแล้วนะดอกเบี้ย 2.9 จะเป็น 4 บาท 4 เอ้ย 4.99 ถือว่า up ขึ้นไปมาก อันนี้ประหยัดยอดผ่อนไปเป็นแสนนะ ได้ดอกเบี้ยถูกมากฟรีดาวน์ได้ คันนี้ก็ rate 47 ราคาอยู่ 477 นะครับ คันนี้นะมือหนึ่งน่าจะอยู่ 600,000 กว่านะคันนี้นะครับ เป็นหัวเดียว เพราะตอนนี้หัวเดียวหายากมากนะครับ ตามที่ผมไปดูในตลาดมานะ หายากมากๆนะครับ แล้วจะได้สภาพใหม่ๆเงี้ยนะ ไม่ค่อยมีนะ รถปี 20 21 นะครับนี่ดูเมทัล นะครับ ใหม่มากนะครับ รับประกันในสัญญาแล้วไม่มีชนหนักพลิกคว่ำข้างในก็เป็นสีดำอย่างนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะ รถกระบะหัวเดียว 2 สไตล์ แล้วก็มีแบบตู้ทึบมี cab ให้อย่างเงี้ยนะครับ ติดต่อผมเข้ามาได้ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ทิ้งไลน์ไว้ข้างล่างนะครับ add มาเลย หรืออยากมาดูรถจริงมาดูได้ที่ PCC CAR ราชพฤกษ์นะครับ หรืออยู่ต่างจังหวัดอย่างที่บอกอยากได้รถแต่ไม่มีเวลามาดูจัดไฟแนนซ์ผ่านก่อนมีบริการส่งรถฟรีให้หรือจะมาดูวันรับรถเองก็ได้นะครับ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ 2.99 นี่ประหยัดยอดผ่อนไปเป็นแสนเลยนะครับ ดีกว่าเราต้องไปออกถ้าออกหลังกลางเดือนหน้านี่ได้ดอกเบี้ยแพงมากนะครับผมถ้าใครสนใจนะฟรีดาวน์ทุก2คันนี้เลยนะแบรนด์หลักทั้งคู่นะครับไม่ต้องห่วง isuzu ก็อึดถึกทนโตโยต้าอึดถึกทนอยู่แล้วนะ ดูแลง่ายซ่อมถูกอะไหล่ก็หาได้ง่ายนะถ้าสนใจติดต่อผมเข้ามานะ เดี๋ยวทิ้งเบอร์ทิ้งไลน์ไว้อย่างที่บอก ถ้าใครอยากให้รีวิวคลิปไหนนะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ เอ้ยไม่ใช่ดิเขาเรียกอะไรนะจะให้รีวิวคลิปไหนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับตอนนี้ขอลาไปกับสายทำมาหากินห้ามพลาดดอกเบี้ยถูกมาก ๆนะครับ